ไม่เอาไม่ยุ่ง ไม่ยุ่ง ไม่สนใจ ไม่เอา ยังไม่ให้กิน กินไม่ได้ ยังไม่สนใจวิวิอากี้ไม่เอา
ยี่ห้า
กินไหมไม่ยังไม่กิน อ่าวางเฉยไว้ก่อน ไม่ดม ไม่ดม ไม่เคลียร์ ไม่เคลียร์ด้วย ไม่เคลียร์ no ไม่หยิบ no
สี่สิบห้า
no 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 กี้ no
แล้ว เออ
เออ นิ่งๆ
หยุดเลยอึบอึบอึบ
คอย คอย ลุกขึ้นมานั่งดีๆลุกขึ้นมานั่งดีๆมา
อ่ะให้เขากินได้แล้วพี่อ้ำให้เขากินได้แล้ว อ่ะให้เขากิน อื้อหือ
อืม เบาๆสิ เบาๆ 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 หักก่อน หักก่อนมันมีก้านอยู่ หักก่อน
ในขณะที่